เหมือนพันธมิตรเลยดูนี่มีฟาโซโซลาทีโดนี่
อันนี้คือเครื่องเป่า
ได้ฉาก เขา
เรียกว่าแทมเป็ตไหนพูดนะแทมเป็ต
คนต้อง แต่ช่วงมัน ห้ามตัด
ผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของบทเพลงเสียงเพลงแล้วก็เด็กนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเพลงเพราะคือเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงเพลง แม่น้องๆกลุ่มนี้นี่เก่งมากๆปรบมือตัวเองหน่อยเดี๋ยวยังมีภารกิจต่อไปนะครับจะเป็นอะไรพร้อมไหม พร้อมแล้วไปเลย ขอให้เป็นในความสงบนะครับทุกคน
ภารกิจที่ 3 เพลงมาลุกขึ้นเต้น เพลงหยุดเล่นหน้าสดใส
เอาละครับมาถึงน้องๆกลุ่มนี้นะครับกับภารกิจนี้ครับยังเกี่ยวกับเรื่องของเพลง เพลงมาลุกขึ้นเต้นเพลงหยุดเล่นหน้าสดใสนี่กติกาง่ายครับเดี๋ยวลุงพันธุ์จะเปิดเพลงมา แล้วทุกคนก็ลุกขึ้นเต้น แต่พอเพลงหยุดปุ๊บ ให้ทุกคนหยุด ยังไม่ต้องนั่งหยุดแล้วทำหน้าตาที่สดใสและมีความสุขที่สุดเลยใครทำหน้าตาที่มีความสุขที่สุดคนแรกจะได้นั่งก่อนนั่งทีละคนทีละคนใครไม่เข้าใจยกมือ
อ้าวจะยกก็มายกซะแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวลองมาซ้อมทำหน้าตาสดใสกันก่อนทำหน้าตาสดใสสดใสสดใส มือด้วยมือไม้ โอเคหน้าตาสดใสปิ้งมือไม้มันมีความสุขอ่ะ หน้าตาสดใส แพทหน้าตาสดใส
เอาละครับเดี๋ยวจับตาดูดีๆนี่ครับ สดใสสุดๆเลย
เตรียมตัวพร้อม music ย้ำขาด้วยย้ำขาด้วยโบกมือโบกมือแพท ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้ม
เงี้ยเงี้ยวเงี้ยว
มีความสุขสดใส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 
โอ้โหคู่นี้แข่งกันเข้มข้นดุเดือดครับ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ยิ้มอีกหวานหวานหวานอีกยิ้มหวานอีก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  โอ้โหปรบมือหน่อยครับ ใครคิดว่าตัวเองเต้นดีก็นั่งเลย
อันนี้เรียกว่าความมั่นใจเต็มร้อยครับ
มาแล้วปรบมือให้เพื่อนๆคนข้างๆหน่อยครับ แต่ละคนนี่ก็น่ารักแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ฟังเพลงด้วยแล้วก็หยุดด้วย สุดยอดลุงพันยกนิ้วให้เลยอ้าวมาถึงภารกิจต่อไปครับ
ภารกิจที่ 4 จับเพลงคู่ภาพ
เอาล่ะครับมาถึงภารกิจนี้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลง แต่จะมีภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวลุงพันธุ์ จะทำเพลงจะร้องเพลงนะครับผม และให้เด็กลองทายดูว่าเพลงที่ลุงพันธุ์กำลังจะร้องเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับภาพภาพไหนมากที่สุด
เอา ภาพมาแล้วครับภารกิจนี้จะเป็นยังไงต่อชมช่วงหน้าครับ
ภาพแรกที่หนึ่งคือภาพอะไรครับ
สับปะรด ทุเรียน
มัทธิว
ทุเรียนทุเรียน
มัทธิวดูใหม่ลูกอะไรครับ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนไม่ใช่สับปะรดนะครับสีเหลืองเหมือนกันแต่ไม่ใช่สับปะรดมันคือทุอะไรครับ
ทุเรียน
ทุเรียนภาพที่สองแล้วครับภาพที่สองอะไรครับ
การ์ตูนเพื่อนต่อสู้
เจ้าหญิงหรือเซเลอร์มูนนั่นเองผู้หญิงจะรู้จักและภาพที่สามก็คือ
เซเลอร์มูนเหรอ เค้ก
เค้กเด็กชอบกินเค้กไหมครับ
ชาแล้วก็ยุคพันใหญ่เลย
ลุงพันธุ์มีสามภาพ มีสามภาพให้เลือกนะ มีสามภาพให้เลือกนะครับผม
ไอแอนฟัง
ทุกคนฟังเพลงนี้นะแล้วทายว่าเพลงนี้ เกี่ยวข้องกับภาพไหนมากที่สุดระหว่าง1 2และ3นะครับอ้าวฟังเพลงนี้นะครับ Happy birthday da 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 น้องแพรตอบว่าเป็นภาพไหนครับ
เค้กมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงของ Happy Birthday
อ๋อแล้ว Happy Birthday มันเกี่ยวอะไรกับเค้กครับลูก
มันก็ต้องร้อง
ไหนแม่ทิวลองร้องสิหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แพท
Happy birthday
เดี๋ยวเอาแพทมาร้องดีกว่าแพทมาร้องแพทมาร้องมาปรบมือให้หน่อย น้องแพรอ้าวหนึ่งสองสาม
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แสดงว่าข้อนี้น้องแพรเลือกเค้กตรงกับเพลงนี้หรือเปล่าครับ ถูกไหม ถูกต้องปรบมือ เอาดาวไปเลยเอาดาวไปเลยสองดาวมาถึงภาพต่อไปนะครับภาพเป็นหนึ่งอะไรครับ เป็นงานอะไรครับ
งานศพ
โอ
มีคนพระมาด้วย
้ เรียกว่างานอะไรครับ
เผาศพ
โอ้น้องปาบอกเป็นงานศพน้องมัทธิวล่ะครับงานอะไรครับลูก
งานพระ
งานพระเพราะมีพระมาเป็นงานของพระ
งานเผาศพ
น้องกิตล่ะครับ
งานเผาศพ
น้องแพทอันนี้งานอะไรครับอันนี้
งานเผาศพ คริสต์มาส
งานคริสต์มาส
สงสัยจะเห็นว่ามีไฟกระพริบอยู่มั้งครับเนี่ย
ที่ถูกต้องคืองานศพนะก็มีจัดดอกไม้นะครับก็ไว้อะไรให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ้าวต่อไปอันนี้อันที่สองนี่คืออะไรครับภาพอะไรครับ
คนยกน้ำหนัก
น้องกิตอะไรครับ
คนยกน้ำหนัก
แพท นี่คืออะไรครับ
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักแพ้ใช่ไหม
คนยกน้ำหนัก
ใช่อันนี้คือยกน้ำหนักอ๋อนี่เป็นทีมชาติไทยแต่มีธงชาติอยู่ที่หน้าอกด้วย และอันนี้
แต่งงาน
แมทธิว
วันแต่งงานแต่งงาน
แต่งงานกิตงานแต่งงานแพท
แต่งงาน
แต่งงานน้องแพร
แต่งงาน
แต่งงานเหมือนกันเลยอ้าวฟังดูว่าเพลงนี้ที่ลุงพันธุ์จะทำเพลงเนี่ย จะตรงกับภาพไหนอ้าวฟังนะครับฟังนะข้อนี้ ให้น้องแมทธิวเป็นคนเล่น ฟังเพลงดีๆลูกนะเพลง ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อตรงกับงานอะไรครับ
แพ้แต่งงาน
ตรงกับอะไรครับภาพไหนภาพไหนชี้เลยครับ
ถูก
ตรงกับงานแต่งงานเหรอครับ
ถูก
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาภาพนี้ครับภาพนี้ใช่ไหมครับใช่เพลงนี้ไหม
ไม่ใช่
คนอื่นเหรอครับน้องปาล์มเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ
ดูหนัง
อ๋อดูจากหนังและเคยได้ยินเพลงนี้จากหนังใช่ไหมครับน้องกิตล่ะครับเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ
เคย
เพลงนี้คืองานอะไรครับ
งานแต่งงาน
งานแต่งงานแพทล่ะครับแพทงานนี้คืองานอะไรครับเพลงนี้ คืองานอะไรครับ
งานแต่งงาน
งานแต่งงานแพ้นะครับ
งานแต่ง
งานแต่งงานแล้วอย่างภาพนี้จะมีเพลงไหมภาพนี้มีเพลงไหมครับภาพนี้
ไม่มี
อ้าว ที่ถูกต้องก็คือ
เวลาหมดแล้วคำตอบจะเป็นยังไงต้องชมต่อพรุ่งนี้ครับ
แหมเด็กๆแต่ละคนนี้คำตอบนี่โอ้โหลุงพันธ์นี่ตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับมีทั้งเรื่องแปลกๆมีทั้งเรื่องฮาๆสนุกสนานกันทั้งวันเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับแฟนรายการของ Workpoint นะครับต้องการชมรายการย้อนหลังและรายการยอดฮิตในอดีตของ Workpoint เนี่ยที่หาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับสามารถชมได้ที่ www.workpoint.co.th นะครับผมไปชมกันได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับมีอะไรมาให้ชมกันด้วยช่วงท้ายรายการจะเป็นอะไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
मुझे अपने पापा से प्यार है। मुझे अपने पापा से प्यार है। मुझे अपने पापा से प्यार है। मुझे अपने पापा से प्यार है।
สู้เพื่อแม่สะพายกล้องทางช่อง 5 5 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นนะครับ